อย่างล่าสุดที่เราต้องการจะไลฟ์เข้ามาเพราะว่าวันนี้เรามีข่าวดีมาฝากคุณผู้ชม หลังจากหลายหลายเดือนแล้วดีกว่าเราเคยประกาศเรื่องของประกันพิเศษที่ทำเพื่อแฟนๆรายการตื่นมาคุยเพราะว่าทุกวันนี้โครงการต่างๆประกันมันมีเยอะแยะมากมายไม่ทราบว่าวันนี้เราจะประกาศเรื่อง
ใช่
Groupsurance ใช่ป่ะครับอ้น
ใช่แล้วจ้ะเรื่อง Groupsurance นะคะที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเมื่อหลายสัปดาห์ก่อนที่เราเคยมีแพ็กเกจสุดคุ้มมานำเสนอนะคะ
ครับ
หลายคนเนี่ยเสียดายจองไม่ทัน แล้วก็มีคนอยากซื้อประกันสุขภาพตัวนี้มาก
ใช่
แล้วก็หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว นอกจากที่นี่ที่เดียวค่ะ แต่ใครที่พลาดคราวที่แล้วนะคะ วันนี้เรามีโปรโมชั่นเป็นสิทธิพิเศษรับปีใหม่ค่ะ Groupsurance เป็นใครก็จอยได้ เป็นประกันที่คุ้มค่ามากๆนะคะ ที่เราทำกลุ่มขึ้นมาให้คุณโดยเฉพาะกับแพ็กเกจพิเศษ ฟังนะคะพพิเศษจริงๆ สามารถทำ
คือเดี๋ยวก่อนอ้น
ขา
ขอบอกนิดนึงว่าคุณผู้ชมครับที่อ้นบอกพิเศษเนี่ยพิเศษมากๆเพราะว่าไม่เคยมีการทำแบบนี้มาก่อน
จ้ะ ใช
เราไปไฟท์มาจนกระทั่งมันสามารถทำได้
่ ใช่แล้ว
ก่อนหน้านี้หลายคนบอกว่าอายุเกินหกสิบไม่สามารถทำประกันได้เลย
อ่า
แล้วเราก็ไม่เข้าใจว่าเฮ้ยทำไมมันทำไม่ได้
ครับ
บริษัทประกันหลายอันบอกว่ามันไม่คุ้มมันไม่คุ้มต่อความเสี่ยงเราบอกว่าแต่ต้องเป็นไปได้
ครับ
วันนี้ข่าวดีครับอ้นเชิญฮะ
ที่พิเศษมากๆนะคะ ก็คือสามารถทำได้ตั้งแต่อายุ สามสิบ วัน สามสิบ วันนะคะ คือเป็นเบบีเนี่ยนะคะ
ครับ
ถึงอายุ หกสิบห้า ปี
โอ้ดีจัง
รับถึงอายุ หกสิบ หกสิบห้า ปี พิเศษมากๆนะคะ ที่อื่นไม่รับที่นี่รับนะคะ หกสิบห้า ปี
ที่อื่นปกติจะแค่หกสิบ
ใช่ ปกติจะจำกัดไม่เกิน
ครับ
หกสิบ ปี ตอนอายุน้อยๆ หลายคนไม่สะดวกที่จะซื้อประกัน
ครับ
อาจจะพร้อมตอนอายุมาก หรือว่าบางทีมีลูกมีหลานอยากจะซื้อให้ แต่ก็ทำไม่ได้ตอนนี้สามารถซื้อได้แล้ว
ครับ
ภายในเดือนนี้เท่านั้นนะคะ สามารถสมัครตั้งแต่ สอง คนขึ้นไป ทุกคนได้ สองเปอร์เซ็นต์ cashback สูงสุด พัน บาทนะคะ ต่อกรมธรรม์
ครับ
ได้รับคืนเมื่อสิ้นสุดกรมธรรม์ค่ะ โทรจองเลยจองสิทธิ์ได้เลยนะคะ
อ่า
พร้อมบอกชื่อของคนที่จะมาจอยด้วย
ครับเพิ่มเติมนิดนึงนะฮะ
อืม
อันนี้ดีมากเลย
ค่ะ
หากซื้อให้คุณพ่อคุณแม่ก็สามารถนำมาลดหย่อนภาษีได้ถึง หมื่นห้าพัน บาทนะครับ และอีกข้อหนึ่งนะฮะ อันนี้สำคัญมากก็คือประกันสุขภาพอันนี้นะฮะ คุ้มครองได้ทั่วโลกเลย เหมาะกับวอดอเหมาะกับอาแล้วก็เพื่อนๆของวอดอมาก
ใช่จ้ะ
เออ ดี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 
อืม
นะเวลาเดินทางไปต่างประเทศเนี้ยนะฮะเขามีการคุ้มครองด้วยเวลาเราอยู่ต่างประเทศอูภาพนี้สวยมากเลยวอดอโอ้ดู
ประกันหมู่ประกันหมู่โอ้
เออ
ใบไม้ร่วงข้างหลังอ่ะ happy จังเลยอ่ะโอ้
เห็นภาพอย่างนี้แล้วอยากให้วอดอทำประกันไว้เลยอ่ะ
เนาะ
ดี
ก็ประกันที่ว่าเนี่ยเราได้ทำกับกลุ่มของเราอยู่แล้วแล้วเรา
เออ
ครับ
ก็มาแชร์ต่อให้กับพี่น้องชาวไทยที่บอกว่าประกันที่ว่าเนี่ยไม่ต้องมาเป็นกลุ่ม
ครับ
มันชื่อ Groupsurance มันมาเป็นกลุ่มก็จริงแต่ว่า
เออ
ไอ้กลุ่มที่ว่านี่ก็คือกลุ่มคนดูตื่นมาคุยดังนั้นถ้าคุณจะทำให้กับตัวคุณเองหรือว่าทำให้กับครอบครัวคุณในช่วงปีใหม่นี้ถือว่าเป็นของขวัญที่พิเศษมากจริงๆและขอย้ำว่าจำนวนจำกัดเท่านั้นเพราะคราวที่แล้วเนี่ยหลายคนพลาด
อ่า อืม
อ่า
ไปกับอีก
ครับ
จ้ะ
อีกอันหนึ่งซึ่งซึ่งจบไปแล้วหมดไปแล้วแต่คราวนี้กลุ่มที่ว่าเนี่ยเรารับแค่ไม่กี่ไม่กี่ร้อยไม่กี่ร้อยคนเท่านั้นขอย้ำดังนั้นที่เราประกาศในเช้าวันนี้รีบโทรมาจองก่อนขอย้ำหมายเลขอีกครั้งได้ไหมครับอาไก่ครับ
เออ เอาหมายเลขนะฮะ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง สอง แปดสองสองสอง โทรมาเลยช่วงนี้ที่วอดบอกช่วงใกล้ปีใหม่
ค่ะ
ซื้อเป็นของขวัญปีใหม่ให้คนใกล้ตัวคุณเลย
ถูกต้องครับผม
ไม่มีไม่มีจำนวนจำกัดนะคะ โทรไปได้เลย
ครับ นะฮะ
ไม่ว่าคุณจะเป็นใครนะครับ ก็จอยกับเราได้นะครับ โทรมาได้เลยนะครับผมนี่นะฮะ
เอาล่ะโอเคนะฮะรีบโทรเลยนะครับผม